ดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับพี่น้องครับผมลุงธัชสูตรเลขพารวยพบพี่น้องของเราในงวดวันที่1 เมษายน 68วันนี้ครับพี่น้องครับผมจะมาสรุปเลข2ตัวล่างให้ดูพี่น้องครับ เลขทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้ลงงวดนี้ตัวที่ผมคาดว่ามันน่าจะมีโอกาสมาสูงมากที่สุดก็คืออยู่ในชุดนี้นะครับแต่ความเป็นจริงมันอาจจะไม่ใช่แบบนี้ถ้าพี่น้องจะนำไปใช้ต้องพิจารณาให้รอบคอบนะครับพี่น้องครับนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของลุงธัชเท่านั้นครับ มาครับ จะมีเลขอะไรที่ถูกใจพี่น้องหรือเปล่า มาฟังคำเตือนแล้วเรามารับชมพร้อมกันเลยพี่น้องครับคำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับ คลิปวิดีโอที่ผมกำลังนำเสนอนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นพี่น้องครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น และช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงธัชสูตรเลขพารวยพี่น้องครับ มาครับแอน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 มาดูครับตัวเลขครับผมวางแบบนี้ครับ ผมจะวางตัวเลขไว้20ชุดนะครับเลขทั้งหมดแต่ตัวตัดมาดูกันผมจะตัดแบบไหนครับ ผมจะวางกว้างๆไว้ก่อน10ผมจะวางเอาแบบนี้กันครับ ในชุดสรุปผมจะวาง10กับหน่วยเลข2ตัวล่างนี้จะ20งวดทุกตัวครับแต่ผมจะมีตัวเจาะตัวเด่นให้ดู บางทีก็หลัก10จะ4ตัวหลักหน่วยก็จะเป็น5บางทีหลัก10 5หลักหน่วยก็ต้องเป็น4ตัวเพราะบังคับ20ตัวเนาะ20ประตูแหละพี่น้องครับมาดูครับวันนี้ผมวางหลัก10ไว้นี้1 2 3 8 9ผมคิดว่า1 2 3 8 9มีสิทธิ์จะมาหลัก10มาดูหลักหน่วยเลยครับ1 2 6 8 1 2 6 8มาดูเลขเด่นครับที่ขาดไม่ได้1 4 5ผมว่า1 4 5จะต้องติด1ตัวพี่น้องครับ มาดูเลขวิ่งครับชี้ขาดเลขวิ่ง เลขวิ่งผมให้วิ่ง1วิ่งอยู่3ตัว1 2 5แต่ผมให้วิ่ง1ผมชอบ1เอาง่ายๆงวดนี้จะมีหรือเปล่า เย็นวันที่1 เมษายนถึงจะรู้คำตอบโอเคนะครับมาครับทีนี้ ก็จะมาถึงคู่ชุด20ประตูและตัวเด่นตัวเจาะจะเป็นตัวไหนครับโอเคครับ ผมวาง1 2 3 8ไว้หลัก10เอาหน่วยเอาไปชนหน่วยเลยครับ ถ้า1มาพี่น้องครับผมให้18หางเดียวถ้า1ตัวนี้มานะผมชน18ตัวเดียว ถ้า2ตัวนี้มามี2 1กับมี2 1ตัวเดียว2 1ถ้า3มา3 1กับ38พี่น้องครับ31กับ38โดยเฉพาะ31นะเพราะว่าผมวิ่ง1พี่น้องก็ลองดู นี่คือตัวเจาะอยู่ในวงกลมครับ อยู่ในวงกลมเป็นตัวเจาะ มาดูต่อไปครับถ้า8มา81พี่น้องครับถ้า8มา81อีกตัวหนึ่งคือ86 86นี้ มันมีในหลักหน่วยแต่มันไม่เข้าเลขเด่นพี่น้องครับพี่น้องก็ลองพิจารณาดู เลขเด่นผม1 4 5มันไม่มี ถ้า8มามันจะเข้า81เฉพาะ8นี้จะมาเชื่อมที่1ถ้า86นี้มันไม่มี ผมเอามาเพราะว่ามันเป็นเลขปักหลักมันติดในเลขปักหลักพี่น้องครับเอาง่ายๆแบบนี้เนาะตัวไหนมันไม่เข้าเลขเด่น ผมก็จะชี้บอกว่าอย่าง86เนี้ย มันไม่มาหนึ่งไม่มาใน1 4 5ตัวนี้ และตัวที่ผมให้วิ่งคือวิ่ง1ก็จะมีแค่81ถ้า9มาในหลัก10พี่น้องครับขยับมาเป็นเลข9นะทีนี้91 92 96 98 92มายังไงเนี่ยมาในชุดวิ่ง1 2 5 1 2 5วันนี้ผมไม่ชอบเลขคี่คี่พี่น้องครับ ผมจะไม่ชอบเลขคี่คี่มีติด31อยู่ตัวเดียวเลขคี่คี่เพราะว่า ผมชอบเด่น1เหลือเกิน อันนี้มันก็คี่คี่ ถ้า9นี้ผมไม่คิดว่ามันจะมา91ผมเลยเอามาวิ่ง9มาชน2ตัวนี้ ให้วิ่ง1กับ2หรือใครอยากจะติดไว้ก็ได้ครับ91มันก็อยู่ในใจเหมือนกันแต่ผม คิดว่ามันไม่น่าจะคี่คี่ทั้ง2ตัว สรุปใจความได้ทั้งหมดทั้งมวลในงวดนี้พี่น้องครับถ้าให้ผมเลือก คือชุดวัดใจผมเลือกไปที่18กับ81เอาง่ายๆแค่นี้พี่น้องครับ เอาง่ายๆแค่นี้ใจผมชอบที่18และ81เท่านั้นงวดนี้เข้าวิ่ง1หลัก10ก็จะมี8หลักหน่วยก็จะมี8หลัก10ก็จะมี1กับ8ถ้าสูตร เป็นดั่งใจที่ผมคาดไว้ผมชอบ18และ81เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องจะนำไปใช้ ให้คิดรอบคอบเสียก่อนค่อยนำไปใช้นี้เป็นแค่ทางเลือกครับทางเลือกหลายๆทางที่พี่น้องอยากจะเอาไปใช้ก็ลองพิจารณาดูนะครับโอเคพี่น้องครับคลิปต่อไปที่ผมจะฝากพี่น้องก็สำคัญอีกไม่แพ้กับชุดนี้เพราะเป็นชุด สรุป110หน่วยบนพี่น้องครับตัวเจาะตัววิ่ง ตัวไหนเด่นก็จะมาวิเคราะห์ให้พี่น้องดู ส่วนการตัดสินใจทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่พี่น้องครับ อยู่ที่พี่น้องขอให้เข้าใจตรงกันนะครับ มาครับท้ายสุดสุดท้ายแล้วครับก่อนจะจากกันขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้ด้วยดีตลอดมา ขอบพระคุณมากๆครับโชคดีจงเป็นของพี่น้องของเราทุกๆคนคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ